ไม่ต้องกลัวไปหรอกที่รักไม่ทำเธอเสียใจ สัญญาจะดูแลเธออย่างดี ลองรักดู
ยังไม่มียังไม่ส่งข้อความ
ไม่ใช่ bad boy แบบนั้น ลองรักดูไหมผมไม่เหมือนใคร มีแต่ใจให้เธอเท่านั้น
Oh baby มันก็คงจะดีเธอแค่นี้มีเธอ tonight Baby เธอช่วยบอกฉันทีว่าตอนนี้เธออยู่กับใคร
ลองรักดูไหมผมไม่ใจร้าย ไม่ใช่ bad boy แบบนั้น ลองรักดูไหมผมไม่เหมือนใคร มีแต่ใจให้เธอเท่านั้น
Oh baby มันก็คงจะ
ทำไมไม่ได้ยินเสียงวะ
แค่นี้มีเธอ tonight Baby เธอ
อ๋อกูไม่ได้เปิดเสียง
ว่าตอนนี้เธออยู่กับใคร
มาครับมาครับผมกลับเข้าสนามมาแล้วครับเป็นการเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับผมตอนนี้เป็นการกระจัดกระจายนะครับสุ่มเกิดนะครับพี่ เอาละครับผมธงเกิดทางด้านของใต้สะพานเนาะจะเป็นฝั่งไหนที่รวมกลุ่มกันไปได้ก่อนนะครับผม
ทางด้านสะพานตอนนี้เข้าวงมาอยู่ที่อันแฟร์ครับอันแฟร์เยอะกว่านะครับตรงในธงตรงนี้คุณฮอกและตามมาด้วยทากาเย่น
ครับผม ตอนนี้ครับ
นอกวงก็เหมือนทีวันยังไม่เข้ามาครับเอ้ย twenty-one หรือเปล่าผู้ผิด
ใช่ครับ
อันแฟร์บวกกับทากาเย่นแล้ว
เอายังไงครับใส่นัวส่วนดอกต่อยกันไปตีกันไปนะครับผมตรงกลางมีใครเก็บธงไปได้หรือเปล่านะครับยังไม่มีนะครับโอ้ยมีการมีการมีการบัฟกันเกิดขึ้นครับยังไงครับ
เฮ้ย เหรอผมไม่ได้ยินเลยเลยเนี่ย
เอาศพไปยัดไปยัดไปจังหวะนี้ครับผมนอนกันระนาวครับผมยังไม่มีใครเก็บธงได้นะครับจังหวะนี้ครับคุณจุกยังตีกันอยู่นัวเนียตัวเตียกันอยู่ครับ
ใช่ครับคนที่ล้มไปเยอะสุดก็ตอนนี้เหมือนจะเป็นทากาเย่นและทากาเย่นกำลังรีเพื่อนแล้ว
ยังไงครับเก็บธงอยู่เก็บธงอยู่ครับทากาเย็นเก็บธงอยู่จะเก็บได้ไหมครึ่งหลอดแล้วโอ้โหโดนแทงไปก่อน
ไหนวะธงไอไอแดงๆ
ยังไงครับยังลั่นกันอยู่ยังลั่นกันอยู่ครับผม
ครับผม
จังหวะนี้ยังไฟกันอยู่
ครับเป็นทางด้านอันแฟร์ครับตอนนี้ไล่เก็บตัวชุบอยู่แล้วเป็นทางด้านทากาเย่นไล่ชุบเพื่อนเรื่อยๆทางด้านนี้เป็น ทากาเย่นไล่ตี ยู เอฟ รัวๆเลยครับคุณน้อง
รออะไรครับผมต้อง refight แข่งกันนะครับเพราะว่าตอนนี้มันเป็นการแบบเอาแล้วครับ Twenty One เข้ามาไปซ้อนนะเอาแล้วครับจังหวะนี้ จังหวะนี้ครับใส่เข้าไปนัวเนียตัวเตียนะครับผม Twenty One เข้ามาช้อนนะเหมือนจะขาวกลืนหรือเปล่าครับคุณจุก
ไม่เหลือครับอย่างนี้
โอ้โห
เขาเรียกว่ามือสามหวานเสมอครับ
ยังไงครับยังใส่กันอยู่ครับยังใส่นัวกันอยู่ครับ
กล้อง ไม่จับใครเลยอ่ะ
ยังไงครับยังไงครับภาพจะออกมาเป็นของใครนะต้องรอดูนะครับผม kill feed ขึ้นไหมครับผมเป็นทางด้านของหมีภูทักเย็นกับทางด้านของเฟลิร์กไปนะครับผมจังหวะนี้ครับเป็นปลางนะครับผมเป็นทางด้านของอาอาอย่างนะครับผมโหมันขาวกลืนนะครับ ดูยังไงก็ขาวกลืนใช่ไหมครับ
มันสอนได้ด้วยเหรอวะ
มันมันมันขึ้นมุมสูงไง
อ๋อคือสามแก๊ง
มันขึ้นมุมสูงกด Q ครับกด Q ครับ
ครับผม
คุณจุกครับ
มือใหม่
Twenty One เก็บแล้วครับตอนนี้ Twenty One เก็บแล้วครับตอนนี้ครึ่งหลอดไหมครึ่งหลอดไหมยังไงครับครึ่งหลอดครับครึ่งหลอดยังไงยังไงยังยืนอยู่ยังยืนเก็บอยู่โดนปาดโอ้โหเสียดายครับ
เฮียเหรอเขาชื่อคุณเฮียหรือเปล่าเอิร์ธ
โอ้โห ยังไงครับยังไง
เออนะครับเก็บครึ่งหลอดไปแล้วโดนยิงไปไม่ทันนะคุณน้อง
ดูอย่างนี้ไม่มันเลยวะ
เกมทางด้านธงและเป็นทางด้านทากาเย่นเติมมาและยูเอฟเติมมาจากนอกวงไม่มีการนัว นอกวงครับมีแต่ตัวในวงครับตรงนี้แล้วเป็นทางด้านทเวนตี้วันคุมอย่าง อย่างเยอะอะตอนนี้คือแบบว่าข่าวทั้งนั้นเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับขาวครับเหมือนเหมือนมีภาพที่สุดแล้วนะครับผมแต่ตอนนี้ยังไม่มีใครได้ธงไปนะครับแต่คะแนนที่นำอยู่จะเป็นทางด้านของอันแฟร์นะครับเพราะได้ kill kill ที่เยอะกว่าเนาะ
ครับผม
ยังไงครับตอนนี้ Twenty One เก็บธง Twenty One เก็บธงครับเป็นไทเลอร์สตาร์คเรียวนะครับที่ยังเก็บอยู่
ครับผมดักอยู่ครับ
ใช่ครับ ยังไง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 ตอนนี้ขัดขัดให้ไทเลอร์ครับขัดให้ไทเลอร์จะเต็มหลอดแล้วจะเต็มหลอดแล้วยังไงครับขัดให้ไทเลอร์ยังไงครับโอ้โหไม่ได้ครับผมอีกนิดเดียวเท่านั้น
ใช่แล้วครับ นิดเดียวครับไม่ทันแล้วจะเป็นทางด้าน ยู เอฟ ยังนำอยู่ที่แปดสกอร์นะครับแล้วก็เป็นทางด้าน ที วันอยู่สี่สกอร์เหมือนเดิมทางด้านคะแนนนี่นับยังไงบ้างครับคุณท็อป
คะแนนจากการ kill นะครับจะได้
อธิบายทีครับ
ศูนย์จุดสอง คะแนนนะครับแต่ถ้าเก็บธงได้นะคะแนนจะไหลเรื่อยๆนะครับผมยี่สิบคะแนนเลยนะ มาดูกันครับผมอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับถ้ามีปาปริ
กูยังไม่เห็นเขาเลยเนี่ย
ใช่ครับ
ก้านะ
ใช่ครับทางด้านก็แล้วแต่แทคติกคนครับว่าแก๊งไหนจะเป็นคนเล่นคิวหรือเป็นคนเล่นเก็บโคงครับผมว่าเก็บโคงน่าจะยากหน่อย
ตอนนี้อันแฟร์เก็บครับอันแฟร์เก็บครับเป็นทางด้านของวิสต้านะครับเก็บ
ไม่ทำไมมี
ครับแล้ว
ยังไงครับ
แต่สีเทา
ตอนนี้ครับตอนนี้
cancel
วะ
ยู เอฟ ยู เอฟ คุมแล้วตอนนี้คุณคุณท็อป ทางด้าน ยู เอฟ คุมแล้วครับตอนนี้เป็น ยู เอฟคุมหมดเลยตรงนี้ทางกาเจนมาเริ่มเข้ามาทางทีวันก็เริ่มบอกจะเกิดข้างนอก
ใช่ครับ
ไม่มีใครเก็บได้ครับคุณท็อปตรงนี้
ใช่ครับตอนนี้คือแย่งกันเก็บไปเก็บมันมานะครับผมตริ้งตริ้งอยู่ได้ ยังไงครับยังไงครับเป็นอันแฟร์นะครับอันแฟร์เก็บอยู่
พูดนะผมปรับแสงก่อนเอ้ยปรับเสียงก่อน
ไม่เห็นเลยอ่ะ
คือ damage ที่โดนนะครับจะทำให้ cancel นะ
อ่าเข้าใจฮะ
ต้องมาคุมกันไว้นะครับผมโอ้โหโดนแน่ของเจฟฟี่ทากาเยนนะครับเก็บไปนะครับผมอีกนิดเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับธงเนาะ
ครับผม ครับผมโดนอีโมไปครับทางด้านยูเอฟเก็บรัวๆเลยตอนนี้เป็นทางด้าน
ยังรันกันอยู่ครับ
ยู เอฟ ครับคุมนะครับตอนนี้คุมแบบคุมสถานการณ์เยอะมากกว่าที่อยู่ในวงแล้วทีวันไปไหนครับเนี่ยทีวันหายไปเลยทำไมมีแต่ไอ้เจนกับยู
โคตรนัว
เอฟ ครับทีวันยังเหลือแค่สามสี่คนอยู่เลยเนี่ย
ดูไม่รู้เรื่อง
อาจจะมีการต้องรอ regroup หรือเปล่านี่ต้องรอดูนะครับ
ก็เป็นไปได้ครับแต่ว่าข้างในแบบวงกันเยอะมากครับทีวันก็เป็นทางด้าน ยู เอฟ เก็บเหมือนเดิมแล้วครับคุณฮอก
โอ้โหโดนตีขัดอีกแล้วครับจากทางของเดลทากาเยนนะครับผม ยังไงครับยังคงไหลกันเรื่อยๆเนาะ
ครับผมใช่ครับ
เหมือนทางด้านทั้งทากาเยนและทางด้านของอันแฟร์นะครับมีการ refight ที่แข็งเนาะทำให้แบบว่าแบบมีการผัดกันเก็บผัดกันไปผัดกันมาเรื่อยๆเลยเนาะ
สวัสดีครับ
เอาทเวนตี้วันขอโทษทีครับผมทางบ้าน ลามผมแล้วครับ
คือถ้ากู stream snipe นี่กูจะโดนใบปะ
ทีวันครับ
อ๋อ
ครับผมตอนนี้เป็นทางเจนเหมือนจะกลับมาได้เปรียบจาก ยูเอฟแล้วครับตอนนี้
ใช่ครับเก็บอยู่โอ้โหโดนทางด้านโรเจอร์เก็บไปครับผมโรเจอร์วินเฟลนะครับผมเอาละครับผมตอนนี้ไม่มีใครยอมใครจริงๆนะครับแต่ก็ต้องบอกนะครับว่าคะแนนการ
ดูกูดูไม่รู้เรื่องอ่ะ
kill อันแฟร์ยังยืนหนึ่งอยู่นะครับ
ใช่ครับผมแล้วทางด้านเอ่อ ยู เอฟ เจนตี้อีโมไปหนึ่งครับทางด้านตรงธงครับแล้วเหมือนโดนลุมอยู่ครับตอนนี้โดนลุมอยู่ทางเจตตี้อีโมไปแล้วเอาโดนอีโมด้วยครับโดนหัวอีโมไปแล้วเป็นด้านทางกาเจนอยู่กลางวงเยอะกว่าหรือเปล่า
โอ้โห โอ้โห
ยู เอฟ กลับมาเฉยเลยครับคุณฮอก
เอายังไงครับ ยู เอฟ ยังไงครับผมทั้งคะแนนที่นำกว่าและได้
ทำไมกูเห็นแต่ ยูเอฟวะ
position ที่ดีด้วยครับตอนนี้เขาคุมธงได้เยอะมากแต่ต้องดูกันนะครับว่าเขาจะสามารถเก็บธงได้หรือเปล่าตอนนี้เป็นบางลามนะครับบางลามยังโอ้โหโดนหวดของนั้นของยูไทเยนไปโอ้โหตอนนี้ครับ
ใช่ครับ
คือบอกเลยว่าว่ายากมากนะครับผมการจะได้ธงสักธงหนึ่งเนี่ย
ใช่ครับเพราะว่าตอนนี้เหมือนว่าการเก็บธงไม่มีไม่มีแบบว่าไม่มี point แบบ point หลักแล้วอ่ะเพราะเหมือนเขาจะตีกันเพื่อเอาแต้มมาอย่างเดียวแล้วอ่ะ
ใช่ครับผมต้องรอดูกันครับผมโอ้แต่อย่างนั้นอันแฟร์ก็ยังหนาอยู่นะครับผมจากภาพมุมมองที่เราเห็นเนาะ
ใช่ครับเติมมาเรื่อยๆครับชุบกันเรื่อยๆชุบกันชิวๆครับแล้วตอนนี้ก็ทำกันเล่นกับก็
ไม่ได้อยากมองมุมกว้าง
แต่ว่า Twenty One กำลัง regroup อยู่ทางด้านซ้ายครับคุณเห็นไหมครับ
โอ้ทาง Twenty One นี่รอช็อตแน่นอนครับไม่ต้องห่วงเลย
น่าจะรอเก็บ
ต้องรอดูต้องรอดูครับต้องรอดู
ถ้ากูออกเกมมันก็ไม่ได้ stream snipe
มาคุมเหมือนเดิมหรือเปล่าตรงนี้กลางวง
ใช่ครับต้องรอดูเลยนะครับผมซึ่งการเก็บธงและให้ปืนยิงมันเป็นเทคนิคที่ดีนะครับแต่มันก็ต้องแลกกับการที่แบบบางทีล้มไปแล้วมันเกิด damage ก็เป็นไปได้ตอนนี้ ยู เอฟ เหมือนจะครึ่งหลอดโอ้โหโดน cancel
งงครับ
นิดเดียวเท่านั้นนะครับผมตอนนี้เก็บอยู่ครับเป็น ยู เอฟ เก็บอยู่นะครับผมยังไงครับยังไงต้องช่วยกันอุ้ยแบบโอ้โหโดนเตะครับผม cancel โอ้โหนิดเดียวเท่านั้นนะครับ
เป็นทางด้านอาเธอร์เก็บครับไม่เป็นทางด้าน ยู เอฟ เก็บเหมือนเดิมครับอีกแล้วครับ
โอ้โห Twenty One กลับมาแล้วครับ
From the west, but when she with me, she from down south.
ปังปะเนี่ย
In the town, I two hotel, but to the townhouse. I seen the
ตาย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 
we brought the drivers out. Sitting sideways with a drink while I think. Bitches get cold in the summer, keep a meat. Tell me what you doing for. Better not think another nigga do it for before you blink. Highway moving right behind me, flee. If she get too annoying, find a beach. Twin bitches.
เฮ้ยเอาไปแต้มกูเยอะจังอ่ะ
Twin bitches hopping off a jet ski.
ได้แล้ว
หิวหิวหิวนักหิวนักหิวนักหิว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 
Praying on the process, mind and spirit. Feel like
มันกี่นาทีอ่ะ
I'm floating in my prime time. One life, live it right now. One life, live it in.
รอรอหาเพื่อนนี้หาเพื่อนนี้หาเพื่อนเพิ่ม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 นี้เพื่อนหายสามคนหาเพื่อนชุบเพื่อนนี้เร็วเร็วแล้วมาลงแล้วมารวมที่เดิมแล้วมารวมที่เดิมเร็ว
He always
เร็วเร็วถังขยะที่เดิมเร็วเร็ว
top of the pole. Me and my bros. When the story gets
รอได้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 
Shit so hard. The one made easy. You can't live twice. Thank God I'm breathing.
เอฟเร็วเอฟอยู่ข้างบนนะ
One life,
มีปืนอยู่ข้างบนตัวนึงนะ
right now. One life,
มาฝั่งขวาอย่านัวอย่านัวบอกอย่านัวอย่านัวอย่านัวเห็นเห็นเห็นใช่ไหม
เก็บนะ
ปืนใช่ไหมเห็นปืนใช่ไหมข้างบนเห็นปืนใช่ไหม
พี่เห็นปืนไหม
หมดนะ
เหลือทากาหมดนะเหลือทากานะเหลือทากาเพื่อนเอาไงแจ๊ค
เอาดิเอายังไงยังไงมึงจะมึงก็เล่นเลยเร็วๆใจก็เล่นเพื่อนมายัง มามาใส่ดิใส่ดิใส่ดิข้างนอกมาข้างนอกมา
เข้าไปแล้ว มาเล่นข้างใน มาเล่นข้างในชุบเพื่อนด้วย
ตายไปเร็ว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 
เข้าไป
ไปเร็วไปเร็วชุบเพื่อนดิ
ที่ไปชุบเพื่อนที่ไปชุบเพื่อนที่ชุบเพื่อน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 
You come around, yeah.
ไอ้ยูเอฟเก็บยูเอฟเก็บ
Everything feel fine.
เก็บอยู่เก็บอยู่เก็บอยู่อีกหน่อย
I'm way too numb, yeah. It's way too dumb, yeah.
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนหาเพื่อนชุบดิหาเพื่อนชุบดิหาเพื่อนชุบดิหาเพื่อนชุบ
โอ้โหไม่ได้นะครับผมโดนแคนไปก่อนนะวันนี้เดียวเท่านั้นนะ
เก็บตรงทีเดียวมันได้กี่แต้มวะ
เอาละครับผมเป็นตอนนี้เป็นสามตี้เลยเนาะซ้อนกันสามตี้เลยนะครับมาดูกันโนเนียเซียนองนะครับ
ครับผมแล้วถ้าเป็นถ้า ยู เอฟ ยู เอฟ เขาไม่เอาด้วยนะ ยู เอฟ เขาไปนอกวงแล้วนะ
ยู เอฟ ไปแล้วตอนนี้จังหวะนี้ไปแล้วเพราะว่าทางทางด้านของทวิตวันและทางเย็นเนี่ยเยอะมากนะต้องบอกอย่างนี้เลย
ใช่ครับ
เข้ามาแบบเยอะมาก
ครับ ยู เอฟ โดนซ้อนหลังโดนซ้อนหน้าด้วยครับเมื่อกี้ก็เลยต้องถอยครับ
เอาละจังหวะนี้ครับผมตรงกลางนัวเนียเซียนองกันอยู่นะครับเรื่องด้านของวิสต้านะครับแทงอยู่ในวงนัวนะแต่เหมือนเพื่อนจะแบบออกกันหมดหรือเปล่ายังไงครับยังโฮโฮกันไว้อยู่เอาละครับ ยู เอฟ โถมมาแล้ว ยู เอฟ โถมมาแล้วครับจังหวะนี้ ยู เอฟ โถมมาแล้ว
อีกนิดเดียวครับทากาเย็นเก็บอยู่นะตอนนี้
เฮ้ยเฮ้ยทางเย็นได้ครับผมเอาแล้วครับผม สี่สิบสองจุดสองศูนย์ นะครับผมจะนำขึ้นไปต่อเลยนะเรื่อยๆเอาละครับเป็นอันแฟร์เก็บธงคืนมานะครับจังหวะนี้จะได้ไหมแต่เหมือนทากาเย็นตอนนี้ position เขาดีมากเลยนะคุณจุก
ใช่ครับทากาเย็นตอนนี้คุมอยู่ที่กลางธงครับผมบอกเลยว่าใครมาเก็บธงแอบเก็บธงก็ไม่ได้ครับ
ใช่ครับ
พูดเลยตรงๆเลยครับเพราะว่าแค่สะกิดนิดเดียวก็เสียวถึงใจครับผมบอกเลย
หมายถึงสะกิดติงเหรอครับ
สะกิดตัวครับ
โอเคครับผมสะกิดตัวเนาะนะครับผมตอนนี้ยังใส่นัวโซเนียงสนองกันอยู่นะผมตอนนี้เป็นทางด้านของเทอร์วิที่วันเนาะเหมือนจะเข้ามาตรงกลางนะครับผม เอายังไงครับยังไงครับอันแฟร์โดนออกไปแล้วเนาะเหมือนจะเหลือแค่ทวิตที่วันกับ ที จี วาย เท่านั้นนะ
อันแฟร์ยังเล่นเชิงๆอยู่ครับคุณฮอกเหมือนอันแฟร์ไม่หมดนะแต่ว่าเป็น ยี่สิบเอ็ด ต้องตัดสินกับทากาเย่นครับว่าต้องเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ยังไงครับ แล้วเป็นทางด้านอันแฟร์แอบเก็บเอ้ยอันแฟร์อะไรยี่สิบเอ็ดนะครับอันแล้ว cancel ไปแล้วคุณฮอก
ใช่ครับผมจังหวะนี้ยังนัวกันอยู่นะครับยังนัวกันอยู่แต่เหมือนทเวนตี้วันจะได้เปรียบนะครับเพราะเนื่องจากเข้ามาซ้อนเนาะน่าจะแบบว่ามี position หรืออะไรคนทรัพยากรคนที่ดีกว่า
ใช่ครับ
โอ้โหแต่เหมือนยังแก้ไม่ได้นะตอนนี้ยังเป็นของ ที จี วาย อยู่นะธง
ใช่ครับเพราะว่าการเล่นธงแบบนี้ผมมองว่าใครได้ธงคือได้เปรียบเลยครับผมบอกเลยแล้วก็แล้วก็ยืนหนาหนาคือเอาง่ายๆคือต้องมี basic การยืนขาแข็งครับถ้ายืนขาแข็งนี่คือผมบอกเลยว่าได้แต้มรัว
ๆใช่ครับ บอกเลยว่าตัวต้องไหลครับตัวต้องไหลต้องรำครับ
ใช่ครับผมขาต้องแข็งหนึ่งสองหนึ่งต้อง basic ต้องพื้นฐานดีครับแล้วเป็นทางด้านเหมือนจะเป็นเปลี่ยนธงหรือเปล่าเหมือน ยู เอฟ รู้ ยู เอฟ ไปเลยครับ
หกสิบสามแล้วว่า
ยู เอฟ รอแล้วใช่ไหมครับรอเปลี่ยนธง
ใช่ครับ ยูเอฟ ไปรอเปลี่ยนธงแล้วครับ
โอ้โห
แล้วเป็นทางด้านตอนนี้ก็เป็นทากาเย็นนำอยู่ที่หกสิบกว่าสกอร์แล้วครับตอนนี้
ถือว่าเยอะนะครับคุณจุกเยอะมากๆเลยนะครับตอนนี้
เยอะมากครับตอนนี้ห่างห่างห่างประมาณสิบยี่สิบได้นะ
ใช่ครับผมซึ่งธงหนึ่งก็น่าจะได้แต้มสักยี่สิบได้เลย
เอา
ใช่ครับผม
อ๋อเปลี่ยนธงไปแล้วครับผมจังหวะนี้ ยู เอฟ จะวิ่งโถมเข้าธงไปหรือเปล่านะครับผมโอ้โหมารออยู่แล้วครับสำหรับ
ยูเอฟ ผม ผมบอกแล้วคุณฮอก
โอ้โหเขารู้เขารู้งานเนาะ
เขาไม่เปลี่ยนธงด้วย
โอ้ ยู เอฟ เหมือนรู้อะเล่นเหมือนรู้อะ
คือเขามีการวางแผนและเซตทีมมาอย่างดีนะครับผมการเซตแผนของเขาเนาะ
เออแต่ว่า ตอนเขาบอกกฎกติกาคุณอาเธอร์น่าอยู่หน้าห้องนะครับอย่างเงี้ย
บอลลอด
คือเป็นเด็กเรียนเลยว่างั้นตั้งใจเรียน
เออ ใช่ใส่แว่นอะเอาง่ายใส่แว่นติดมาครับผมเจอแล้วผมขอป้าบอะขอป้าบทีอะ
โอ้โหคือขอตบเลย
ด่ากูปะเนี่ย
ไม่ใช่ครับผมบอกว่าขอเรียนด้วยครับ
เอา
อ๋อแล้ว
เพราะว่าโง่เหมือนกัน
ใส่แว่นติ่มใส่แว่นติ่มเนี่ย
อ๋อนึกว่ามีสกิดติ่งไหมครับ
ไม่มีครับผมเดี๋ยวค่อยไปสะกิดอีกทีหนึ่ง
โอเคครับตอนนี้ก็เป็นในด้านของอันแฟร์นะครับที่ยึดธงนี้ไปก่อนนะครับซึ่งคะแนนสามารถตีขึ้นมานำของทางด้านทากาเย่นได้เลยนะอย่าประมาทนะทากาเย่นต้องมาต้องมาเปลี่ยนธงให้ได้นะครับ ซึ่งถ้าเปลี่ยนไม่ได้นะผมบอกเลยว่ามีสิทธิ์นะครับที่ทางด้านของอันแฟร์จะตีขึ้นไปชนะนะครับเพราะตอนนี้เหลือเวลาแค่สิบสองนาทีสิบเอ็ดนาทีสุดท้ายเท่านั้นแล้ว
อืมครับผม ครับผมนอกวงทากาเย็นยังเคลียร์ยี่สิบเอ็ดอยู่เลยครับตอนนี้
โอ้โห โอ้โหถือว่าแบบมันๆนะครับมันมันมือมันก็
กูได้
เก็บตัว
ใส่
ไวลิสแล้ว
หลุดอ่ะ
นัวเนาะไม่สนนะครับธงธงไม่เอานะครับขอฟาดไว้ก่อนนะครับผม
เออ ผมขอทวนทวนอีกทีได้ไหมคุณฮอปเออผมอยากรู้ว่าสายหนึ่งเนี่ยเขาเอากี่ทีมเอาทีมเดียวใช่ไหมในการชิงแลน
ได้ครับ ใช่ครับ
แข่งจบ
และแลนเนี่ยมีมีมีให้ชิงกี่แลนครับ
ไปนอนละ
อันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันครับ
ที่โฮปอ่ะอ้าว
ต้องรอถามด้านทางด้านของอ่า จี เอ็ม ใช่
อืม
ต้องมารอดูกันครับว่าแต่เอาง่ายๆครับวันนี้จะแข่งสองสายคือสายตอนเนี้ยถ้าเราแข่งสายนี้จบใช่ไหมผู้แพ้จะต้องลงไปสายล่างแล้วก็ไปแข่ง
อืม ครับ อ่า
แล้วก็ไปแข่งอีกเหมือนกัน
ผู้แพ้นี่คือสองทีมเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
อ๋อโอ้โหยังมีโอกาสให้แก้ตัวนะครับการชิงแลน
ใช่ครับมีมีโอกาสครับตกไปสายล่างก็ยังมีโอกาสที่จะแก้ขึ้นมาสู้กับคนที่ชนะในวันนี้ได้
แป๊บนึงนะ กูไม่เข้าใจ
ครับผมและเป็นทากาเย็นเอามาป่วนอะไรคนเดียวเนี่ย โอ้ยเมสซี่ทากาเย็นหรือเปล่าครับเนี่ยใครเนี่ย
เคเคสแก๊งแตกแล้วครับน้อง
โอ้โหเป็นคุณวีนะครับผมโหเข้ามาแบบเขาเรียกว่า
เรียบร้อยครับแล้ว
solo queue
แตกอะแก๊งแตกอะ
ครับผมและเหมือนจะธงนี้เหมือนจะฟรีไป
เอาเลยครับผม
ลุกไปก่อนอะ
เลยคุณฮอกไม่มีใครมาเอาเลยครับ
ไปก่อนเลย
โอ้โหก็
เป็นยู เอฟ ฟรีไปเลยครับ
ไปก่อนเลยครับ
เหมือนทางด้านของเมื่อกี้เขาไปไปนัวโซนหน่องกันเยอะครับมันแล้วมันกว่าจะเกิดอะเนาะกว่าจะมารวมตี้รวมกรุ๊ปอะไรกันได้ก็แบบ
ใช่
ยู เอฟ เขาถือว่ามีการเตรียมพร้อมมาอย่างดีนะครับ
โอ้ครับผมและ ยู เอฟ ผมบอกเลยผมบอกคุณแล้วคุณฮอก
อะไรเข้าที่เข้าทางแล้วเดี๋ยวเขา
เอาละครับ
ยูเอ
กลับ
สิบนาที
ฟเนี่ย
มามั้ง
สุดท้ายโอ้โหเขาเหมือนรู้ว่าธงจะเกิดตรงนี้
เฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้อะไรเนี่ยครับ
ฮะแข่งแข่งหลายวันเหรอ
โอ้โหแบบตอนนี้เป็น
เขารู้ได้ไง
อ๋อมัน
บางลานนะครับผม
ครับเนี่ย
เป็น
เก็บไปแล้วนะครับผมจังหวะนี้ยังไงครับ
เออ ยูเอฟเล่นอย่างนี้นี่มันไม่ใช่นะครับอย่างเงี้ย
แต่ละ
มันไม่ใช่เลยเหรอครับ
มันไม่ใช่นะครับทำไมเล่นเหมือนคนรู้รู้มืออะไรอย่างนี้เลยเนี่ย
ไม่ซึ่งก่อนหน้านี้เขามีการซ้อมมาแล้วครับคุณจุกเขา
ไม่ถ้าไฟนี้แพ้แล้วเขา
อ๋อมันมีซ้อมเห
มีการเปิดห้องซ้อมใช่
มีโอกาสแก้ตัวปะ
รอ
เขามีการซ้อมกัน
โอ
ถ้าสมมติ
มาละก่อนมีการ
้
สาม
test ระบบกันมาหมดแล้วครับผมทุกแก๊งได้
สามทีมนี้เสร็จแล้วมันมันมีโอกาส
test นะครับต้องบอกอย่างนี้เลย
โอ้
ใช่ครับมา
แก้ตัวปะวะ
โห
ตอนนี้ครับทากาเย็นเข้ามาคุมพื้นที่ครับผมทากาเย็นจะแย่งเก็บนะครับผมเป็นทางด้านของอันแฟร์นะครับที่ยังกันอยู่เนาะ
เข้าใจแล้วครับพอใจแล้ว
แต่เหมือนกันไม่สุดนะมีการออกออกกันมาบ้างนะครับผม Twenty One ก็รออยู่ครับตอนนี้
แล้วก็ ถ้าเรื่องเหตุผลที่ยุบแก๊งขอ
รอเข้าซุ่มอยู่นะครับผม
แปลว่า
มาแล้วครับ
ไม่พูดนะครับ
หัวหัวของอันแฟนนี่คือ
ขอไม่พูดอะไรเลย
บอกเลยนะว่าคือเป๊ะจัดเลยนะคือเตรียมการมาดีจัดเลยผมบอกเลย
มีมีแบบพัฒนาของจุกอันแฟร์ไหมอย่างงี้ไหมมีไหม
โอ้ผมดูดีกว่าครับผมว่าจะฝีมือไม่ถึงกับคนพวกนี้ครับ
มีเหตุผลอยู่แต่แต่ขอไม่พูดดีกว่า แม่บอกว่าถ้าพูดอะไรดีๆไม่ได้ก็ไม่ต้องพูด
ขออยู่เฉยๆดีกว่า
ต้องบอกว่าอันนี้เขา beyond ไปอีกขั้นนะมันเป็นเทพไปแล้วใช่ไหม
ใช่ครับผม
โอเคครับตอนนี้เป็นด้านของ ที จี วาย นะครับทากาเย็นและเจอกับ Twenty One นะครับผม fight กันอยู่นัวเนียตรงกลางแต่เหมือนอันแฟร์เหมือนแบบ เหมือนเขาแบบมีเชิงมีชั้นเชิงเนาะเขาไม่
เนี่ยเดี๋ยวสองทุ่ม
ใช่คือ
เข้านะ
ก็ไปนอนแล้ว
คือคือคือไปเป็นอย่างเงี้ยครับคุณน็อคคือถ้าเขาได้ธงเขาไม่จำเป็นต้องเล่นเลยครับคือเขาก็ให้สองทีมนั้น
ก็คือวันนี้แข่งเสร็จกูลง stream ไปนอนเลย
ใช่เพราะสุดท้ายแล้ว
มามามาหวดกันเองอ่ะ
สุดท้ายแล้วเขารู้ไงว่าถ้าถ้าถ้าทากาเย็นจะเก็บ Twenty One ก็ต้องขัดถ้า Twenty One เก็บทากาเย็นขัดเขาเขาแบบโอ้โห
ถูก ถูก ถูก
ไม่รู้เหมือนกันครับไม่รู้เหมือนกัน
นี่มันเพชรชัดๆเลยสมองอะ
ผมไม่อยากจะแหกสมองหัวของ ยู เอฟ นะว่ามันคิดด้วยอะไรอ่ะมันเล่นด้วยอะไรอ่ะ
โอ้โหเนี่ยตอนนี้ตอนนี้ทากาเย็นจะเก็บเห็นไหม
โอ้โห
Twenty One ขัดโอ้โหแล้วแล้วคือเขาเขาทำอะไรเขายืน chill เลยดูดูดูเอฟ
ใช่
โอ้โห
คือเป็นยืนยืนเป็นลูกอาเซียอาหนูอาคุณนายเนี่ยตอนเนี้ยคือแบบ
เธอเป็นลูกคุณหนูอะเธอเป็นหลานคุณนายไง
ใช่ครับเธอโดนเออไม่ใช่ครับคนละเพลงนะตอนนั้นมันของกันเนอร์ผมพูดไม่ได้ครับเดี๋ยวออกสื่อไม่ได้ครับ
โอ้จะนัว
อ๋ออันนี้ครับยังไงครับจะเก็บธงได้โอ้โหไม่ได้นะครับผม Twenty One นี่ขัดตลอดเลยนะครับผม
นี่เขา เขาเยอะแล้วเขาเยอะแล้ว
บอกเลยว่า คือมันยากมากครับผมบอกเลยการแย่งของทีมของทากาเย่นกับเอ่อยี่สิบเอ็ดครับมันยาก
ไปเติมน้ำแป๊บนึงเดี๋ยวมา
ใช่ครับ
จริงๆนะเพราะว่า
ต้องบอกว่า FiveM ยุคนี้ไม่ไม่ใช่ FiveM ที่เป็นยุคที่แบบตีตีกันแล้วตายแล้วมันเป็นการใช้เทคนิคใช้แบบความคิดใช้แบบโหทุกๆอย่างนะครับตอนนี้ธงนะ
ถูก ถูก สมอง
ธงไปแล้วธงไปแล้ว ยู เอฟ เข้าแล้วครับตอนนี้ ยู เอฟ เข้าธงไปแล้วโอ้โหเป็นหน้าของดาวินนะครับเก็บอยู่
โอ้โหคุณฮอก ผมบอกเลยว่า ผมบอกเลยว่าดูออกแล้วครับอย่างนี้อย่างนี้ดูออกแล้วครับ
คือเขาอ่านเกมมาขาดนะ
ว่าใคร ใครอยู่เหนือห่วงโซ่ครับตอนเนี้ยผมดูออกแล้ว
จริง
คุณดูคุณดูออกไหม
ดูออกครับผมก็คือเหมือนตอนนี้เหมือนแบบว่า ที จี วาย กับทางด้านของ Twenty One อ่ะหวดกันไม่หยุดเลยแต่ทางด้านของอันแฟร์เก็บปุ๊บไปก่อนเก็บปุ๊บไปก่อน
อืม ถูก ถูก
โอ้โห
คือแบบว่าแบบแบบแบบเสือล่อกินแหละเสือล่อกินแหละคุณฮอกตอนเนี้ยยู
ใช่ครับ
เอฟ อ่ะ
โหถือว่าแบบเอาเรื่องเอาเรื่อง
โอ้โหแบบ
เหลือเวลาเจ็ดนาทีสุดท้ายครับ ขออนุญาตจิบน้ำ
ครับผมจิบเหมือนกันนะ
โอเคครับผมเพราะว่าต้องบอกว่าจริงๆอ่ะมันอาจจะมีการพลิกแพลงได้นะอย่างเช่นแบบเนี่ยสมมติว่าผมเป็น ที จี วาย หรือผมเป็น Twenty One ใช่ไหมผมรู้ว่าธงเนี้ยผมเข้าไปเอาไม่ได้แล้วเราอาจจะแบบรอให้ทากาเย่นไปเล่นกับอันแฟร์แล้วเราก็ไปเล่นอีกที่หนึ่งรออะไรเงี้ย
อ่า
เนาะ
ถูกครับถูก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 
มันมีการพลิกแพลงได้เสมอครับผมแต่อยู่ที่ว่าเขาจะเลือกทำแผนไหนกันมากกว่าต้องใช้คำนี้
ถูก ใช่ครับเพราะตอนนี้ผมรู้สึกว่าตีกันไปมันมันได้มัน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 เป็นเป็นได้ยากครับก็คือโชคดีก็คือได้แต่ว่ามันโชคร้ายก็คือจะโดนอีกทีมหนึ่งมาขัดอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพูดฟัง
ใช่ครับ
แต่ว่า
มาแล้วครับตอนนี้ไปเลือกเป็น Twenty One นะครับเลือกที่จะใส่กับอันแฟร์เลยนะครับผมจังหวะ
หืม
ใช่ครับผม
นี้เอ้ยอันนี้มีภาพนะครับเพราะเพราะครั้งที่แล้วอ่ะเขาใส่กับทากาเย่นใช่ไหม
อันนี้ใช้อาวุธส่วนตัวใช่ปะ ก็ต้องอาวุธส่วนตัวดิ
ซึ่งทเวน
ครับผม
ซึ่งอันแฟร์เป็นคนได้ธง
ไม่รู้ว่าเรื่องอาวุธไม่รู้เลยอะแต่รู้ว่า
แต่รอบนี้คือมีภาพแล้วครับเพราะเพราะว่า
ครับ
ยู เอฟมาเยอะมาก
ทากาเย่นยังไม่ได้เข้ามานะครับเขาต้องกันธงตัวเองนะ เอาละครับแต่ทางด้านของอันแฟร์นะครับขึ้นไปบนสะพานเยอะจะกันได้หรอยังไงครับ มีการยิงกันขึ้นครับจังหวะนี้ธงยังโหลดอยู่ธงยังโหลดอยู่ไม่โดน
เหมือนเขา
damage นะธงยังโหลดอยู่ ยังไงครับ
เขาไม่เอาอ่ะเขาเขาเหมือนเขาเอาแบบแค่สิบแต้มหรือว่าสิบกว่าแต้มเขาก็ไปเลยครับ
ต้องบอกว่าคะแนนเขานำมากนำจนถึงขั้นเขาไม่เอาเอาตัวเองมาเสี่ยงใช้คำนี้ดีกว่า
ถูกครับ ใช่ครับ
โอ้โหเขาอาจจะต้องไปรอจุดใหม่ที่แบบได้ชัวร์ๆแบบเอาง่ายๆครับสมองครับใช้เพชรเลยอะแบบหืม
โอ้โห อวยไหมครับอวยไหมเนี่ย
ผมไม่ได้อวยครับผมกลางร้อยครับ
ครับผม
ใช่ครับผม โอเคครับ
คุณฮอกนี่แปลกๆนะครับช่วงนี้
อ๋อไม่แปลกครับไม่แปลกครับเดี๋ยวเอาไปเปลี่ยนชุดเลยอะไรครับ
<laughs>
โอเคครับตอนนี้นาทีเหลือแค่ห้านาทีเท่านั้นนะครับซึ่งตอนนี้ใครๆหลายๆคนเห็นภาพแล้วเนาะว่าทางด้านของอันแฟร์ร้อยแปดคะแนนแล้วอะแต่ก็แต่ก็อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคุณจุกใช่ไหม
อ๋อ ถูกครับ
อ่าใครจะเป็นใครจะไปรู้อยู่ดีๆทากาเย่นปื๊ดขึ้นมาแซงอ่ะตอนนี้ทากาเย่นเก็บธงอยู่
แล้วทำไมอยู่ดีๆ
อ่ะอ่ะไม่มีใครขัดด้วยนะ
แต้มยี่สิบเอ็ดมีแค่นั้นวะ
หรือว่ามีอ่ะเป็นทางด้านของ Twenty One ขัด
ไม่ไม่เปลี่ยนธงแล้วอ่ะเปลี่ยนธงแล้วเปลี่ยนธงแล้ว
โดนอะไรอ่ะ
ยังไงครับตอนนี้ Twenty One จะขัดได้ไหมยังไงยังไงอันแฟร์อุ้ยโอ้โหโดนเตะไปทีหนึ่ง
เรียบร้อยครับขัดไปแล้วครับ
cancel เลยครับแต่ทางด้านของทากาเย่นก็เข้ามาเยอะนะยังไงครับโอ้โหโดนปาดท้องไปนะครับดาวินนะครับผมจังหวะนี้โอ้โหยังไงครับยังนัวตัวนองกันอยู่นะครับผมทางด้านซันนะครับซันตีเฟิร์กเฟิร์กโดนโอ้โหทางด้านของไทเลอร์อีโมไปยังไงครับโอ้โหตอนนี้คือเก็บธงยากมากนะคุณจุก
ใช่ครับเพราะว่า
ซึ่งการจะเก็บได้นี่คือต้องเก็บฟรีตอนเริ่มเท่านั้นน่ะถ้าไม่งั้นตัวหน่องอย่างนี้ไม่มีทางเก็บได้แน่นอน
ใช่ครับ แล้วเหมือนทากาเจนจะมาทีละตัวหรือเปล่าอย่างนี้เลยลำบากแล้วเลยครับอย่างนี้
โอ้โหไม่ต่างจากมาเสิร์ฟเลยครับถ้ามาทีละตัวอย่างนี้ถูกต้องไหมครับ
แล้วยู เอฟ มาแล้วครับดูดิคุณมาเนี่ยมันมาโถมมาขนาดนี้
โอ้โห
อือหือ
บอกเลยว่ากองทัพ ยู เอฟ ครับมาเลยครับโถมเข้าไปนะครับจังหวะนี้นะครับใครจะเก็บธงได้นะครับแต่ตอนนี้เฮ้ยธงตอนนี้ Twenty One เก็บอยู่นะครับตอนนี้ Twenty One เก็บได้
โอ้โห
เอาละครับผมคะแนน Twenty One เริ่มขึ้นมาแล้วครับผมจาก สี่สิบแปดนะต้องรอดูกันนะว่าจะจะมีสิทธิ์แซง
ครับผม ครับผม
ที จี วาย ไปหรือเปล่านะ
ครับผมตอนนี้นัวสามทีมครับไม่มีทีมไหนรอนะครับเพราะว่า น่าจะแบบว่าน่าจะเหมือนจะเป็นธงเหมือนเวลาสุดท้ายหรือเหลือไม่กี่ธงหรือเปล่าเลยต้องจำเป็นต้องเล่นครับแล้วเป็นตอนนี้ต้องแบบนี้เหมือนจะเป็นยูเอฟ
ชีตเข้าไปเก็บก่อนก็เสียเปรียบปะวะ
ที่ยังคออยู่ที่กลางธงแล้วก็เป็นยี่สิบเอ็ดอยู่ที่กลางธงเหมือนกัน
ใช่ครับผม
แล้วก็คุมกันเรื่อยๆครับตอนนี้เป็นเหมือนทากาเย่นคุมหรือเปล่าครับกลางธง
ยังไงครับต้องรอดูนะครับผมว่าตอนนี้มันสามแก๊งมันตัวหน่องกันมากเลยนะครับผมแต่อย่างที่รู้กันว่าธงอ่ะมันไม่ได้เก็บง่ายๆเลยนะต้องบอกอย่างนี้เลย
ถูกครับถูกครับแล้วเป็นทางด้าน
โอ้โห
ยู เอฟ เก็บอยู่และโดนการยิงปืนนะเห็นหรือเปล่าคุณนอนอยู่นะเขานอนอยู่นะตอนคนใส่ฮูดอ่ะแล้วเขาโดนตีทีนึงครับแต่เขาไม่ได้โดนตีขัดนะ
โอ้โหโอ้โห ยังไงครับ เกินครึ่งหลอดแล้วโอ้โหโดน
โอ้โหโดนตีขัดครับ
จังหวะนี้ทากาเย่นเก็บครับทากาเย่นเก็บยังไงครับยังไงโอ้โหโดนขัดอีกครับผม
สอบเด้งสอบเด้ง
โอ้โหตอนนี้คะแนนคะแนน ยู เอฟ นี่ร้อยสิบเอ็ดแล้วนะครับคุณ โอ้โห
อืมเยอะมากครับตอนนี้แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าธงยังอยู่กับที่ยี่สิบเอ็ดนะครับแล้วทำเหมือนจะเหมือนยี่สิบเอ็ดจะหายไปทีละคนสองคนเหลือแค่คนสองคนนะครับแต่ว่าธงไม่มีใครเก็บครับตรงนี้เอ้ยหรือมีคนเก็บอยู่หรือเปล่าแต่ธงเอ้ยแต่หลอดมันไม่ขึ้น
ทากาเย่นเก็บอยู่ครับโอ้โหโดนนะครับผมตอนนี้ตอนนี้คือ Twenty One นะหกสิบสี่สกอร์แล้วนะครับใกล้ตามทางด้านของทากาเย่นขึ้นมาแล้วนะมีเวลาอีกสามนาทีสามสิบกว่าวินะครับต้องรอดูนะครับว่าจะแซงทางด้านของทากาเย่นไปได้หรือเปล่า
เขาเล่นสามสิบสามสิบเหรอวะ เท่าไหร่อ่ะ กูไม่รู้เหี้ยอะไรเลย
ครับผม
โอ้
ต้องมาดูนะครับ สิบเอ็ดตีตื้นมาแล้วครับในงานนี้แล้วเอ้าแล้วเหมือนจะทากาเย็นจะเก็บต่อด้วยครับ
โอ้โห
แต่ ยู เอฟ แต่ ยู เอฟ หายไปแล้วนะน็อก
ใช่ครับต้องรอดูครับผม
ยู เอฟ ไปรอแล้วนะ
ไหนเรามาดูกันครับ เหมือน ยู เอฟ ใช่ครับมารอธงใหม่เลย
ไปแล้วครับธงเกิดใหม่ตรงที่ใต้สะพานข้ามสะพานเหมือนเดิมครับคุณน็อก
โอ้โหถือว่าเขาแบบอ่านเกมได้ดีเนาะ
แล้วใครนัดใหม่ครับ ยู เอฟ อีกแล้วครับ คนที่เก็บธงคนแรกคือ ยู เอฟ อีกแล้ว
ใช่ครับผมต้องมาต้องบอกงี้ครับคนดูมันจะมี point อยู่ข้างบนธงครับเห็นไหม อ่าเห็น point ไหมยี่สิบ point อ่าแบบตรงรูปตัวละครสีแดงๆเลยครับมันจะมี point ขึ้นอยู่ ยี่สิบ point ซึ่ง point เนี้ยใช่ครับ point เนี้ยมันจะลดลงมาเรื่อยๆจากยี่สิบ สิบเก้า สิบแปด สิบเจ็ดมันจะลดลงเรื่อยๆถ้าเหลือศูนย์เมื่อไหร่อ่ะธงมันจะเปลี่ยนที่ครับ
โอ้
ใช่
เข้าใจแล้วผมเข้าใจแล้ว
ซึ่ง ยู เอฟ เขาก็อ่านเกมอย่างนี้แหละแบบว่าเอ้ยมันจะหมดแล้วไปรอธงหน้าเลยใช่แต่มันก็ต้องเดาอีกทีนึงว่าธงหน้าจะเกิดตรงไหน
อ่าผมผมผมก็นึกว่าเขานับสกอร์ข้างบนสกอร์
ซึ่งแบบ ไม่ใช่ครับมันจะเป็นตรงนี้เลยครับนี่เลย อ่าตอนนี้เป็นเนี่ยว่าเหลือสิบหกแล้วตอนเนี้ย ถ้าสังเกตดีๆครับผมใช่
ครับผมแล้วเป็นทากาเย็นมาคุมที่ธงครับแล้วก็เป็น ยู เอฟ ป่วนครับอย่างนี้ป่วนป่วนอย่างนี้ก็ได้ยากเลยครับผมบอกเลยได้ยากมากนะถ้ายังโดนป่วนอย่างเงี้ย
โหซึ่งตอนนี้ก็เอาง่ายๆมันขาดแล้วนะร้อยสิบแปดต่อแบบเจ็ดสิบนี่ผมว่ามันเยอะมากแล้วนะครับ
เอ้ยมันอะไรก็อะไรเกิดขึ้นได้หรือเปล่าครับคุณน็อก
ถ้ามีปาปริก้า
ไอ้นี่คุณแปลกๆหรือเปล่าเนี่ย
ยังไงครับตอนนี้แทงไปแทงไปแทงไปยังไงครับผมก็โดนขัดอยู่ดีครับผมบอกเลยว่ามันยากจริงๆครับ
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
โอ้โห
ทากาเย็นเก็บอยู่นะทากาเย็นเก็บอยู่ตลอดโดน cancel ไปครับผมก็โดนยิงครับ
โอ้โหผมบอกเลยว่าเห็นภาพได้ชัดเลยครับว่าตอนนี้เวลาก็จะหมดด้วยหนึ่งนาทีกว่านะอันนี้ผมไม่ได้เข้าข้างใครนะแต่มัน
ครับผม
มันยากจริงๆนะต้องบอกอย่างนี้เลยตามกฎแล้วอ่ะ
ถูกครับถูกครับ
หนึ่งนาที
ตอนนี้คือทุกคนคือเริ่มมันนัวแล้วก็คือแบบไม่ได้สนอะไรแล้วเพราะมันเหลือหนึ่งนาทีมันต้องเอาให้สุด
เพราะว่าการเล่นการเล่นครั้งนี้เหมือนจะไม่ได้เรื่อยๆครับเพราะว่าเหมือนกับว่าตีแล้วต้อง
ใครวะยี่สิบยันเลย
ไปเก็บธงนะครับถ้าตีกันอย่างเดียวอย่างนี้คือต้องเสียเวลาผมบอกเลยว่าเสียเวลาแน่นอนครับ
ใช่ครับ
แล้วเหมือนจะธงนี้เหมือนจะเป็นธงสุดท้ายหรือเปล่าขอดูแต้มก่อนโอ้จะมีธงแน่นอนครับ
ซุปเปอร์ไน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 ยูเอฟยูเอฟซุปเปอร์ไน
เอาเลยครับรอดูครับ แต่ธงสุดท้ายก็มีเวลาแค่หนึ่งนาทียี่สิบวิเท่านั้นนะครับผมโอ้โหการที่จะขึ้นไปได้ถือว่าเป็นอะไรที่ยากมากครับต้องบอกอย่างนี้เลย
แต่ว่าเขานับคนเดียวอย่างนี้ก็เหมือนว่าจะทันหรือเปล่า
จุดแล้วธงเปลี่ยนจุดแล้วครับผมจังหวะนี้มีคนมารอหรือเปล่า
ยี่สิบแต่ไม่ทันนะเอาจริงๆก็ไม่ทันนะ
ครับผมบอก
ถ้าเก็บแต่ว่าจะวัดกับใครเป็นที่หนึ่งที่สองดีกว่าเอ้ยใครเป็นที่สองที่สามดีกว่าครับ
ใช่ครับเพราะที่ จี วาย ตอนนี้มีอยู่แปดสิบเอ็ดแต้มถ้าเพิ่มอีกยี่สิบก็เป็นเท่าไหร่หนึ่งร้อยหนึ่งแต้ม
มันดูสายที่ไหนวะ
ก็ตอนนี้คือติดปีกไปแล้ว
ใช่ครับ
พูดเลยดีกว่า โอ้โหแล้วเป็นอันแฟร์นะครับที่ไหวอ่าทางเย็นตามมาเป็นสิบครับตอนนี้ยังไงครับ มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยหรือเปล่าครับ
แล้วเปิด
หวดไปโอ้โหโดนเพื่อนไปทีนึงครับผม
แล้วเปิดออกมาก็เป็นทากาเย็นเก็บฟรีนะครับจังหวะนี้
ใช่ครับต้องบอกว่าปืนปืนต้องฟีด
มาแล้ว
เนี่ยโดนนะ
มาแล้ว
โดนนะ
กล้องหันซ้ายหน่อยดิกล้อง
น่าจะได้ไหมครับน่าจะได้ไหมถ้าไม่มีใครสะกิดเขา
โอ้โหได้ครับผมผมต้องบอกเลยว่าตอนนี้ก็น่าจะทิ้งห่างของหน้าของ Twenty One ไปเลยใช่ตอนนี้เหลือ ยี่สิบ วิเท่านั้นนะครับผมผมคิดว่าเราน่าจะได้เห็นภาพกันแล้วครับผมว่ามันชัดแล้วใช่ครับผมผู้ชนะในสายนี้นะครับผมต้องบอกนี้เลย
ครับผม
โอ้
แต่ว่าก็ผมถ้าพูดถึงรูปเกมนี่ ยู เอฟ เป็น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 นี่นะเป็นเหนือจริงๆนะ
ใช่ครับผม
เป็นเหนือนะเหนือดีกว่า
คือเขาเขาเขาคิดวางแผนมาทุกอย่างดีหมดเลยนะครับผมโอเคครับผมเป็น winner นะครับเป็นหน้าของ ยู เอฟ นะครับผมที่ได้ชนะไปในแมตช์นี้นะครับผมก็